มนะถูกแล้ว อยากให้เพื่อนขีดทิ้งแล้วเขียนใหม่ครับ อ้าวในที่สุดน้อง aomsin ก็ยอมแก้ตามที่เพื่อนบอกแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกลุ่มสุดท้ายที่ถามว่าคุณพ่อชื่ออะไรข้อนี้ถือว่ายากที่สุดเลยนะครับเนี่ย แหมทะเลนดีจริงๆครับน้องอุ้มคนนี้พอเห็นว่าจะต้องถามเกี่ยวกับพ่อนี่ก็ทำท่าทางเป็นคนแก่ซะเลยครับระวังจะเป็นชื่อของคุณปู่นะครับเนี่ย
มาโกโตะ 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 มาโกโตะแม่ พ่อ มาโกโตะ มาโกโตะ มาโกโตะหรือว่าคุณตา คุณตาหรือเปล่า
โอ้โห น้อง aomsin นี่รอบคอบจริงๆเลยครับยังไม่ปักใจว่าเป็นชื่อพ่อของชาวต่างชาติคนนี้
เป็นแม่ครัวเออแล้วอันเนี้ย คำตอบคือมากาโตะถูกแม่มากาโตะ
อ้าวอ้าวน้อง aomsin เมื่อกี้ยังบอกว่าไม่น่าใช่อยู่เลยนี่ครับโลเลนะครับเนี่ย
มันก็ไม่แน่ไม่ ข้อสามสี่มันมันก็ไม่แน่คิดว่า
เอาละสิครับมีเพื่อนเดินเข้ามาบอกว่ามีคำตอบบางข้อที่ยังไม่แน่นอนอาจจะผิดก็ได้ให้ลองกลับไปถามใหม่อีกครั้งเพื่อความแน่ใจทุกคนเลยเห็นด้วยที่จะลองใหม่ครับ
お父さんの名前何？お父さんのไม่ใช่คุณตานะป๊าป๊า ป้าป้า ป้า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  おばあちゃんพ่อ พ่อって誰だよ
ชาวต่างชาติคนนี้นี่ได้ยินคำว่าพ่อครับเลยย้อนกลับมาถามว่าพ่อนี่หมายถึงใคร
พ่อพ่อป้า ป้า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  ป้าどうしたのป้านะคาซึฮารุ คาซึฮารุไม่ใช่นะตัวนี่มันตามากกว่าเขาบอกชื่อตัวเองพ่อคือชื่อฮารุการุอะไรสักอย่างนี่เราไปทำอะไรมันอาจจะเป็นตาก็ได้
น้องจูนนี่เสนอว่าน่าจะเป็นชื่อของคุณตามากกว่าครับไม่น่าที่จะเป็นชื่อของคุณพ่อแต่สุดท้ายทุกคนก็เห็นด้วยกับชื่อนี้ครับ
ให้พี่มิ้นให้มิ้นเขียนให้มิ้นเขียนให้มิ้นเอ้ยไม่ใช่จูนให้มิ้นเขียนเอามิ้นอยู่กลุ่มเดียวกับเรา ไอ้ไอ้ไอ้ไม่ไอ้ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดฮาฮา ฮา ฮาซึฮาซึ
โอ้โหคุณผู้ชมครับสังเกตได้ว่าไม่มีใครนี่กล้าเขียนชื่อนี้กันเลยนะครับเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา
เฮ้ยถ้าเกิดแกพูดเถียงไงแกก็จำไม่ได้ฮาซื้อฮา ฮาซื้อ
อ้าวสุดท้ายน้องจูนนี่ก็รับหน้าที่เขียนซะเองเลยล่ะครับ
ฮารุคาซื้อ ฮาซื้อ คาซื้อ ฮารุ ฮารุฮาดุฮารุฮารุแน่ใจนะรู้รู้รู้ไม่ใช่ดูเขาว่าตุ๊ตุ๊ตุ๊ดูดูอะไรอะรู้รู้รู้ รู้รู้ ผิดเขาไม่รับผิดชอบนะคะ
อ้าวมีแบบนี้ด้วยน้องจูนไม่รับผิดชอบไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะว่ามากันทั้งห้องแบบนี้มีอะไรก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันครับน้องจูน
อายุอายุ ซัง ซัง
และตอนนี้กลุ่มที่ถามเรื่องอายุนี่ก็ไม่มั่นใจเรื่องคำตอบเหมือนกันครับก็เลยชูไม้ชูมือถามกันอีกครั้งว่าอายุเท่าไหร่กันแน่
えっとね、ちょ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 、これ、さんじゅういち。
แหมนี่ถือว่ารอบคอบมากเลยครับที่เอาตัวเลขมาให้ดูว่าแต่คำตอบทั้งสี่ข้อนี้จะถูกหรือไม่ครับต้องไปลุ้นกันบนเวทีเก่งยกห้องกันเลย
คำถามจากนี้ไปนะครับ ต้องถูกทั้งหมด กลุ่มที่หนึ่งนะครับ คุณมาจากประเทศอะไร คำตอบครับ
ญี่ปุ่น
ตอบว่าญี่ปุ่นนะครับ
ข้อนี้นี่ถือว่าไม่ยากครับไปดูเฉลยกัน
私は日本から来ました。
ถูกต้องครับ
อ่าโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับนี่ญี่ปุ่นนะครับ
ญี่ปุ่นนะครับ
ตอบอะไรนะครับ
จริงๆถ้าเห็นหน้าอาจจะต้องบอกว่าไม่ยากนะครับคน
จริงๆเห็นหน้าแล้วรู้เลยไหมลูกว่าเขาอยู่ประเทศอะไร
คิดว่าอยู่ประเทศไทยค่ะอยู่ประเทศไทย
นี่แสดงว่าต้องสื่อสารกันลำบากมากเลย
เอาละครับถูกไปแล้วหนึ่งข้อจากสี่ข้อนะครับ
อีกอีกสามนะครับ
อีกสามคำถามนะครับต้องถูกทั้งหมด
อ้าวฟังครับ
ข้อที่สองนะครับคำถามคือ คุณอายุ เท่าไหร่
ก็แล้วแต่
คำตอบนะครับตอบมาว่าสามสิบเอ็ด
แหมข้อนี้ก็ต้องถือว่าลุ้นกันสุดๆเลยแหละครับเพราะมีการเปลี่ยนคำตอบกันภายหลังเสียด้วยจากเดิมนี่สามสิบมาเป็นสามสิบเอ็ดไม่รู้ว่าตัวเลขไหนจะถูกครับมาดูเฉลยกันเลยดีกว่า
私はさんじゅういっさいです。
ถูกต้องครับ บอกไว้ก่อนสองข้อแรกมันง่ายอ่ะ ดูก็ญี่ปุ่นสามสิบเอ็ดมันนี้ ง่าย
สองข้อถือว่ายากเหรอ
ยากมาก ข้อที่สาม คำถามนะครับ
ฟังลูก
ถามว่า คุณประกอบอาชีพอะไร คำตอบคือ
แม่บ้านค่ะ
แม่บ้าน เขียนมาอยู่ข้างหน้านะครับว่าแม่บ้าน
ค่ะ
คำตอบของข้อนี้นะครับ
แม่และ
แม่บ้านเป็นคำตอบที่
ตอนนี้น้องๆแต่ละคนนี่ก็นั่งไม่ติดแล้วล่ะครับเพราะข้อนี้มีการถกเถียงกันอยู่นานพอสมควรระหว่างแม่บ้านกับแม่ครัวมาดูเฉลยในข้อที่สามนี้กันครับ
私は主婦です。
ถูกต้องครับ
เอ๊ะจริงๆแล้วผมว่าก็เขาสื่อสารได้เก่งมากนะ
อ่าใช่ ตอนนี้เหลือกลุ่มที่สี่ใช่ไหมครับ กลุ่มที่สี่ครับ ไหนคำถามคืออะไรครับ
พ่อของคุณชื่ออะไร
บอกไว้ก่อนนะชื่อนี่มันสำคัญมากเลยนะ
อืม
ผิดแม้แต่พยางค์เดียวนี่ไม่ได้นะ
แล้วชื่อญี่ปุ่นผมบอกได้เลยว่าเรียกยากมากเลย
เออ
เชิญครับ
กลุ่มที่สี่ครับพ่อของคุณชื่ออะไรตอบว่า
คาซึฮารุ
เอาละครับตอบมาแล้วนะครับ
คาซึฮารุ
คาซึฮารุนะครับและคำตอบ
ข้อสุดท้ายนี่ยากที่สุดเลยครับเพราะไม่รู้ว่าคำตอบที่ได้มานี่จะเป็นชื่อของคนหรือเปล่าแล้วถ้าเป็นชื่อของคนนี่ก็ยังจะใช่ชื่อพ่อของชาวต่างชาติคนนี้หรือเปล่าอีกด้วยอีกทั้งการฟังการเขียนและการสะกดชื่อนี่ต้องถูกด้วยนะครับน้องๆแต่ละคนนี่หายใจไม่ทั่วท้องแน่ๆครับน้อง aomsin นี่ถึงกับเอามือลูบหัวปาดเหงื่อกันแล้วล่ะครับงั้นไปฟังเฉลยกันเลยดีกว่าว่าพ่อของชาวต่างชาติคนนี้นี่มีชื่อว่าอะไร
私の父の名前は和春です。
ถูกต้องครับโอ้โหสี่ข้อถูกหมดเลยอะ
และแล้วน้องๆที่ยี่สิบคนนี่ก็สามารถผ่านภารกิจที่สองนี้ไปได้ครับเก่งและฉลาดแบบนี้รับไปเลยเหรียญเงินพร้อมทุนการศึกษา ห้าพัน บาทจากไมโล ทรี in วัน Cereal แม้ว่าน้องๆทุกคนจะต้องพบกับอุปสรรคมากมายแต่เมื่อร่วมแรงร่วมใจและแก้ไขปัญหากันแล้วก็สามารถผ่านภารกิจนี้ไปได้อย่างง่ายดายครับภารกิจที่สามเกี่ยวกับไข่ไก่สี่ฟองนี้ครับคุณผู้ชมดูออกไหมครับว่าไข่ใบไหนนี่เป็นไข่ต้มช่วงหน้ากับเก่งยกห้องครับ